ตอนนี้เราอยู่ในAeon นะครับผมสาขา Nagoya Dome mae นะครับ
สทตอบมาแล้วว่า
ว่าเอา
ขอโทษทีครับตอบช้าไปทำงานเขาบอก 43.5 ได้
จ้ะ เขาบอกว่าอะไรนะ ซื้อฝากฟรีๆเอาหมด <laughs> จ้า ก็ที่นี่ค่อนข้างเงียบมากเลยครับเหมือนไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะฮะ ของก็มีไม่ได้เยอะมากอะไรเท่าไหร่นะครับผม ราคากลางๆครับ